ทำไม
หลายเนาะ
ขับอะไร
บอกมาไหม
เออ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคน บุ้ยบ่าวงัวเพิ่น ปล่อยเพิ่นลงให้หน้าครั้งแรก มือแรกเด้อมันนี่ เพิ่นม่วนและพ่อหญ้าพ่อลูกเข้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่แถวลุ่มนี่เก็บข้าวแล้วเบิดแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้ว ยังแต่ข้าวบนเขาเกี่ยวว่านี่ช่องให้ จะคนตอนนี้แหละเนาะหลังจากกินข้าวเที่ยงเขายังแล้วแหละพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็สิเข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้มาแกงก่อนมื้อนี้คิดอยากเลยพากันเข้าป่าแม่พลอยชัย อู้เพิ่นหากินลูกเข้าเขียวๆเห็นบ่พี่น้องลูกเข้า แซ่บเพิ่นแล้ว ม่วนเพิ่นแล้วเพิ่นได้ปล่อยเพิ่นลงมามือตะบิดเด้หญ้าก็บ่อืดบ่ยาก ลูกเข้าอีกก็พอแฮง โอ้โอ้บักดอกไล่มันโอ้ดอก นี่มาหาไล่มัน บักดอกไล่มันแต่กับโคบ โอ้ ไอ้ตัวหนึ่งแล่นก็แล่นนำ ข้าวก็ถ่ายมันเสด็จน้ำหมอกก่อนกินข้าวเที่ยงเขาง่ายแล้วพุ่นเลยพี่น้องว่าเพื่อมันจะหาน้ำไม้ก็ สายตึบโอ้ยผู้ดีเพื่อต้มน้ำไม้แกงน้ำไม้กับพุ่นแหละ ช่วงหลังเที่ยงบ่ายๆพุ่นแหละจะได้ไปเก็บข้าว มาแล้วก็สิหาเอาผักขะแยงเลยมื้อนี้ เพราะว่าคำร้ายมือผ่านไปเขาบ่ค่อยมีเวลาออกมาแล้วบัดนี้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็บ่มีคนพามาแล้วก็ สิหาไปเลยผักขะแยงมื้อนี้ แล้วก็งัวกวนมันลายมันก็สิบ่งามนะความงัวบ่ทันกวนลายนี่ ผักขะแยงให้น้ำงามเอาไป มัดห้อยไว้อยู่ในเฮือนเป็นผักขะแยงแห้งเนี่ยพี่น้องมาพอดีสิเว้ยเอา ว่าคำงัวกวนมันก็มุ่นเบิดนี่ ยาวๆงามๆมันเป็นดอกหมดเลยเอาเห็ดแห้งไว้ใส่แกงขี้เหล็ก ตัวตำกล้วยมันสิเข้ากันได้ผักขะแยงแห้ง แล้วแกงทำไมนี่ใส่ก็สิหอม แต่เฮาบ่ได้ตากแดดเลยพี่น้องเอาไว้อยู่ห่มลมผ่านมันแห้งเองมันมันจังเคี้ยวอยู่พอมันแห้งก็ใส่ถุงมัดไว้ดีๆเนาะจะหน่อยผักขี้ส้มดังคมก็เริ่มเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไปหักแหนงหน่อไม้ก่อน กอบง หูกระปงกระปูจะหน่อยก็เจ้าก็มาหาคุดแล้วนี่หูกระปู ตอนนี้ยังมีลายอยู่หูกระปงกระปูบนหาขัวหอยยังหอยเนาะ แล้วก็มื้อนี้เวลาบ่ลายไปหาหน่อไม้แล้วก็เพื่อเมื่อเฮ็ดอยู่ให้กินก็เบิดเวลาไปแล้วครับเช้าครับแรงก็สิคนเข้าจนค่ำพุ่นแหล้วหัวหน้าซองให้ใหญ่ หมอกยังบ่อันนี้ได้หน่อไม้น้ำหมอกอ่อนๆเด้อพี่น้องยามนี้นะ มีแต่พวกแหนงพวกอหย่างมันแบบนี้เลย โอ้ย แกงแซ่บแล้วแบบนี้น้อยๆแน่นๆอ่อนๆอ่อน มึงเนี่ยพี่น้อง กองไว้พอดีแม่แม่พอใส่เพิ่นเอากระตามาปอกใส่กระตาเอา ดนแล้วขอยบ่ได้มาหาหน่อไม้ ลบสู้ลบซาบอยู่ทุกคนทงมือกา แหล่งไปไว้ไว้ขาดหมุนเบิด คนเข่ายาพอดีถิ่มไปเลยแล้วเนี่ย โอ้เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเอิ้นหน่อไม้น้ำหมอก เพราะยังพอน้ำหมอกตกใส่มันก็สิอ่อนอ่อนยังเปียกอยู่ได้พี่น้องยังเปียกน้ำหมอกอยู่ ปอกเอา งัวก็จะแม่นว่าเพิ่นมาฮอดผีไหวเอ้ย ปล่อยเพิ่นเลยกินรวบๆไปเบิด ปอกท่าแม่พลอยใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้อันนี้งัวมาฮอดพี่
หลวดหลวดมาโหลด
มันรวดๆ นี่อ่อนๆ
อ่อนนี่สบายดีเด้อพี่น้อง
แบบนี้มุกกะคักเลย
อืมที่หมอกขาว
เออ ตอบแสงวะ คือหมกงอกวะพี่น้อง
เรียนดี ไม่ได้ตอบนะ
กล้องก็บ่ชัดบ่ งัวกินลวดเลียดลวดเลียดก็ยากมัน มันกินลายมือก็เบิดเองมันเล็มไปเล็มมา ยำเพิ่นเบิดหญ้าก็เป็นคักกะแท้มีแต่ขี้ดินทรายออกโลกต่อเพื่องก็ยังบ่เหลือยามจักหน่อยนะ เอาเพื่องก็ยังบ่เหลือ
บักดอก
ดอกนี่บ่ได้เป็นตาเรื่องหาไรแต่งัวเว้ย
สีมาแล้วหมดนี่
หาไรมันเฮ็ดหยังอยู่นี่
หน่อบงแต่มันอยากเบิดเลย
หน่อบงมันบ่ค่อยมี
นี่ก็น้อยที่สุดเลย
มันเบิดก่อนมีแต่อะไรน้อยอะไรรอ โอ้เล็บสั้นๆตัดเล็บมาใหม่ครับแกะหน่อไม้ก็อยากได้ คักบ่ดิ
ได้ลาวลวกไว้
เออ
ได้อยู่เพื่อนไปดอกมาเลยแกง เราอยากลวกกินได้หน่อย จะได้ลวกก่อนก็กินก่อน
โอ้ยเมื่อคืนนี่ตัวลวกในถุงค่ะกูไปต้มมาสิกินกับอันปลาแดกบอง เช้าที่เข้ามาบ่ได้กินซ้ำ
จะลวกอ่ะ
ในหม้อเออ ตัวมันบ่ได้เต็มถุงเด้เอามาต้มในหม้อเด้หม้อน้อยค่ะ ต้มแล้วมันเช้าบ่ได้กินปั่นกินไปเลย
ให้น้ำแม่มันนี่โอ๊ย
โอ้ยยังมันอยากนอนมันงี่เง่าเลยแต่เก่าเห็นไห้นำ
เราก็เว้าหูเรื่องนะ
เออ
แม่เห็ดเวียกแม่เกี่ยวข้าว
ยังมันอยากนอนมันเลยงี่เง่าไปเลย บ่เงาเงาอ่อนๆ ดอกกระเดกแกงกับหมกคัก
เอาก่อนนี่บ่
เออแถวนี้เลยกูหาเบิดแล้วแถวนี้ไปพุ่นแล้วกัน
ขึ้นไปทางกกนะ
โอ้คันหัวเลยสะหัวขึ้นมันคันคันคือมีเห่าอยากย้อมผมนี่เขาก็ได้สิได้ย้อมผม ตัดสั้นๆกว่านี้
น้อย แกงแซ่บ
ตัดสั้นๆกว่านี้จะย่อ
มันน้อยเด้อโอเค
เฮ้ย
น้อยนะใช่ไหม
อันน้อย ทำไมได้
เออ เมื่อแกงอันนี้ดูนะ
เอ้ยจังบ่ได้เนาะ
เป็นอย่างเนี้ย
พี่เอาอย่านางผมแล้วมื้อนี้พี่น้อง
ยิ่งแมงมันยิ่งแซ่บเลยแกง
เออ ออกมาพอดีสิเอาผักขะแยงมาเลยส่งเตรียมมาเลย
ยังก็อยากหาเวลากระสั่น
โอ้ยค่ะมีเวลาเบิดมือค่ะคุดกระปอกกระปูครัวหอยพุ่นเนาะ
อย่าควร
มันเวลามันเบิดเลยจะหน่อยเพื่อเขาออกมาแต่ป่าไม้ก็จังโมงแล้ว
ดูแกง ดูที่ได้มาเลยบ่
แล้วก็อัน บ่แม่นหยังดอกเวลาเขาบ่ได้มาเฮ็ด เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็เขามันบ่ว่างมาเด้บ่มีคนมาส่งนี่ ก็สิมาอยู่ดอกแต่นานๆทีแต่เขาก็บ่ได้มาแบบดุๆนะ
ปั่นเข้าได้ไหมนะ เขียนเข้าใช่ไหม
มือใดปั่นเขาเขาเลยได้
คือว่ามันเข้ามาปั่น
เอารถไปอีกปั่นบาดนี่
ไหนลายไปใส่ด้วยเอาไปใส่ใส่
อัน <coughs> จักสิได้เท่าใดบัดนี้ ปีนี้กับปีกายจักสิได้เท่าใด
แต่ก็ห้าพวยห้าพุดก่อนหมู่มันก็คือเขา
วันใดมันอนาหน้าไปตาคุดนะ
มันก็เอาเบิด
เบิดแล้วบ่
เอาเอาไว้แกง แซ่บ มันก็ต้องผ่าตรงนี้มันจะเลือดแกงเลย
เออแกงเป็นอันรถนะแบบนี้มันน้อยๆแล้วนะ
ตัวหนึ่งเขาก็ ตัวหนึ่งไว้กินเนาะ
อืม อืม
อยากเบิ่ง
อืม
ไม่ถ่ายอยากเบิ่ง
นี่ต้นเป็นลำไม้ไปแล้ว นี่เพราะว่าช่วงนะคะป้ามันเป็นไม้ไป
จะได้เฮ็ดนี่เด้
เออเห็ดปวกนี่เป็นหมู่อยู่มันยูบเปิดว่างั้น อ่ะ เลาะห้วยเลาะห้องป้าเบิ่งเนี่ยพี่น้องอันน่ะ เห็ดรับทราบอยู่โอ้ยกล้องเลยอุตส่าห์
เฮ็ดหน่อยสิออกลายอยู่ปี
เออ โอ้ว้า
ปีชื่อนี่บ่มี ปีกี้นี่ฮะเริ่มมีแน่ งานอะไรกันละ
ปีนี้ก็บ่แน่นะเว้ยสามปีอาจจะมีลายก็มี
อืม
ขึ้นนี่ก่อนพี่น้องเว้ย กินมื้อน่ะอิ่มอยากกินอีกแล้วบัดนี้ กินอันวุ่นใบมาหน่อยนะพี่น้อง โอ้แนงน้ำไม้หักเอาแนงน้ำไม้ โอ้ยไม่ทางตาแล้วเนาะ หาเห็ดใบยะนางไปนำพี่น้องนะเคี้ยวอยู่ ใบอ่อนๆโมเมนต์หมายถึงอ่อนนะแบบมันมีแบบแข็งๆหนาๆก็แบบ มัน ใบบางๆอ่อนๆเนี่ยมันสีเขียวกว่า ถ้าใบแบบสนิทมันมีชนิดบางชนิดหนานะแต่บ่ได้หมายถึงอ่อนมันอ่อนแบบแบบหนึ่ง หมายถึงมันโตบางๆแล้วมันสี บ่แข็งนะพี่น้อง มันก็สีเขียวคัก กับตัวสนิทแข็งๆนี่ใบมอน้อยก็มี สนิทแข็งๆน้ำมันสิออกดำๆมากกว่า เออเก็บใบมอน้อยก่อนเพราะว่าแม่พอใส่เพิ่นเก็บ กินนี่ก็เลยสิเก็บไปตื่มใส่ของเพิ่น บางมือยันมันบ่ได้เพราะอันย่องก็เลยบ่ได้เอาหั้นนะแบบนี้นะใบมอน้อย เพราะเฮาบ่ได้ตั้งใจหาเด้ ตั้งใจหาดีก็สิได้หลายอยู่แล้ว นี่พี่น้องมันลามขึ้น แต่เก่าหลายแฮงเดี๋ยวนี้ก็หาบ่ค่อยมีละ เออ เออมีอยู่ได้นี่นี่นะ คนบ่ค่อยมาหาได้บ่งนี่ บุดแดงเพิ่นแตกตื่นยาวๆจ้ะวะ นี่พี่น้องใบยะนางเบิ่งใกล้ๆชัด ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ ตัวนี้กกดูน้อยตัวนี้ ตัวนี้คือใบยะนาง แม่เพิ่นเอาไปปลูกก็หลายต้นอยู่นะเอายะนางไปปลูกมันติดแล้ว พี่น้องเอ็นเนี่ยปอกบ้องมันพี่น้อง ว้าวเนี่ยพี่น้อง หักคักคักเลยรับทราบอยู่ หักมวนคักขนาดนี้โอ้โห เบิ่งนะพี่น้องกอเดียว มีแต่ในอันอันอ่อนๆจ้ะวะโอ้ได้เป็นกำกอเดียว นี่พี่น้องโอ้มีแต่อันอ่อนๆ เบิ่งมันขึ้นเป็นไม้หลับซาบอยู่พี่น้องก็ไม้ไล่ ยายนางของเขาก็ได้ลาย สำนี่ก็เห็ดกินช่องเถื่อสามเถื่อพอละ เบิ่งก่อนแนงตัวใดมันยังบ่สูงก็เอาตัวใดสูงก็ปะพี่น้องเอ้ย ปะมันเป็นไม้ไป อือฮึ ตัวนี้ยอดมันนะพี่น้องยอดมันยาวล่ะ คิดยากได้พี่น้องมื้อนี้นะ กินแต่อาหารตลาดแล้วก็ เบื่อ ก็คิดอยากแกงหน่อไม้ว่าได้กินหลายมื้อ ซุมข่อยนะมื้อได้ยากอยากอย่างหาไปหามาแกง ซื้อกับข้าวกับน้ำก็จักสิกินหยังเพิ่นว่า คิดอยากแกงหน่อไม้เด้มื้อนี้ก็เข้ามาหาไปแกง จักหน่อยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่ไร่อยู่นาแล้วมันบ่ค่อยได้มา โอ้ยบักแน่ยื้อก็บ่ถึง รวมได้ออกมาให้มานาก็ ถ้ามือเกี่ยวข้าวอีหลีก็บ่มีเวลาเข้าป่าหน่อไม้ซำเลย นี่ออกมาล่อคนข้าวกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปคนแล้วข้าวก็ได้ไปมัดข้าวคนข้าว ก็ได้ได้มีเวลามาหาแต่หน่อไม้แนวอื่นขุดกระปอกกระปูครัวห้อยก็บ่มีเวลามื้อนี้ก็ได้ มาหาอีกคราวหน้าก็ได้อยู่นี่ ถ้าเฮิงก็หันก็บ่มีแล้วบัดนี้ นวดแนงน้อยๆสิก็อึด คือแบบนี้นี่มันยังสั่นอยู่เนาะพี่น้อง มาบัดหน้ามันก็ยาวอีก นี่พี่น้อง ปึ๊บ กระตานี่ใบมะน้อยนั่งมะน้อย นี่ตัวเขาปอกแล้ว นี่ตัวบ่ทันได้ปอกตัวนะ เบิ่งในพี่น้องรับทราบอยู่เขียวอยู่ โอ้ทางในก็มีอีก ม่วนค่ะก็ได้พี่น้องอ่อนอ่อนหน่อไม้น้ำหมอง ก็เราเป็นกำก็ได้มันมี ว่าพื้นเกี่ยวเข้าแล้วชี้ยันย่านได้
มันลม
ให้เข้ามาผู้เดียวบ่จะกล้าได้
มันลม
ยามมันลมแบบนี้นะบ่คือยามดำนาผัดบ่ยาน
มันลมเลยยะ
โอ้พวกนี้ทำไม
ลายเนาะ
ขักอะไร
บอกเอาไหม
เออไปหากอนะก่อนเดี๋ยวสิมานั่งปอกนำ
ใช่
โอ้ไปเบิ่งกอแทนทำมา
เออ แล้วก็ลงไปผูกเนาะจะน้อย
เออ
ลงไปให้แล้ว
ว่าปอกก่อนจังไปหาก็ได้ก่อนปอกก่อนพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ไป ปอกก่อนก็ได้บอกลาย
โอ้ตัว มันอ่อนนะไว้น้ำหมอกคักได้หลายๆตึบ
ลายเติบแล้ว ได้ลายก็สิ
ปอกมันแห้งพี่น้อง
อันนี้มันแห้งมันแปรแล้วเด้
มันแห้งแล้วพ่นยาอันนี้
คนหยาดยุ่งกับเบิดอายุไปนำ น้อยแล้วกับได้แต่บ้องมันได้ยอดมันไม่ค่อยได้ดอก
เออ
เอาบ้องมัน กินหมูอะไรกับมัน
กินอาหารแล้วก็จะกินอย่างเบื่อเนาะ
มันเป็นพวกอาหารทะเลกับเป็นเงินซื้อ
อาหารทะเลกับบ่กินโดนแล้วบ่มีเงินซื้อกิน
กินหมูจุ่มตัวนี้
ว่าพืชหมูนะเบื่อนะ
มันหมูเป็นหมูจุ่มหมูถ่ายอะไรอย่างสักอย่าง
เป็นหมูเป็นไก่กินเออ
คนมันเต็มส่ง
โอ้ยเต็มหมดเลยไปจับ
อุ้มอุ้มเล็กน้อยเนี่ยคันเนี่ยคันเนี่ย
ไปจับเสือพวกหัวนี่เขาแห้งอยู่ คาย
จับหน้ากับซิ้วขึ้นนะ
คายลายได้พี่น้องทำไม
ซิ้วขึ้นหน้าค่ะ คันยังหนวดหนวด คันนี่คนยังไม่ได้มาหาซื้อคนมาหานี่โทษ
โอ้ย มันยาวเลยสงสัยก็จะเกี่ยวเข้าช่วงวันหนึ่งนะมันเกิดมาอื่นมาคือก็จะมาแล้วเขาเริ่มเกี่ยวเข้าแล้วนะ เกี่ยวเข้าแล้วแล้ว คนยังมาหาคนมาหาบ่ได้แล้ว ก็ก็ฮักไปคือเจ้าสมมติเขามาหาน้ำลังเขานะ
ฮักคือเขาฮักที่นั่นแล้วก็นั่งก็
เออเขาก็เห็นแต่บอลก็จะปอกแบบนี้นะ หาไม่ถึกช่วงคนมาหาปลายมือนี่ก็ได้
ผมค่ะอะไรวะนี่ เย็นเนาะ
เออ
หายใจก็โล่ง
ตามห้วยกกไม้ไม่ใช่กกสูง
ๆหายใจก็สบาย
ดินมันอุดมสมบูรณ์มันกกไม้ก็เห็น
แม่นว่าดินเราอันนี้เราอยากขาย
จักจังหอดใส่
แม่นว่าขึ้นไปหัน
ขึ้นหอดเออก็ขึ้นหอดต่อหน้าเราเลยเนาะ
ขึ้นไปนี่เลย
ขึ้นหอดต่อให้หน้าเราเลยเนาะ
เราอยากขายได้ดินเลย
แล้วดำบัวให้หน้าเรา บ่เราเห็ดทุกปี
เห็ดเหรอ เออเราเห็ดอะไรวะ
อาจจะเห็ดมั้งเนาะ
ไม่ได้ออกไปทางไหน
นี่แหละบอลก็จะจะขายที่พี่น้อง
เขาอยากขาย
แต่บ่มีเงินซื้อ
แสน
แสนกับสามแสนบ่หรือสี่แสน
สี่แสนบ่ สามแสนเก้าบ่เลยสี่แสน
สามแสนเก้าเนาะ
ก็เฮกตาร์ปะลายอยู่
จักเอกตาวะลืมละ จากปลูกต่อเนื่องยาวขึ้นปลูกพี่น้อง
ไอ้นี่นั้นพอซื้ออยู่
ก็อุดมสมบูรณ์เลยมันเป็นดินห่วยงามปลูกมันก็งามเห็ดนาก็งามต้นไม้ก็สูงสูงเลยมีป่าหน่อไม้ไหลเราอยากขายเรายังไม่ได้ขายยังไม่มีคนซื้อ
ขายเราจะไปซื้อเอาใหม่มันบ่มีทางเข้า
เราอยากไปซื้อที่ใหม่อันนี้เป็นมัน
ก่อนอยากขายแล้วบ่มีทางเข้า
มันบ่มีทางเข้าถ้าเฮามีเงินซื้อยังว่ามันต่อกับนาเฮาเนาะ
อืม
เราก็เลยมาจ่ายเจ้าข้าวชุมเฮาเจ้าขายชุมเฮาพอมันต่อกับที่เฮา
มัน คนทางไหนซื้อก็ติดหน้าเขา
เออแต่ทางหน้าซื้อก็ติดหน้ากับเจ้า
คนทางซื้อก็ติดหน้าเขาแต่เขาซื้อทางไหนก็ติดหน้าเขาได้เขาซื้อทางนี้ก็ติดหน้าเขา
เอาในซ้ายไปซื้อ เงินกินใส่ปากเลย <laughs> พอแห้งเงินใส่กูมือนี่เงินซื้อให้ที่นาหลายแสนบ่มีเงินซื้อพี่น้องเขามีเงินก็อยากได้ได้ที่ดอกที่ดิน มันงามดินนาเขามีตะโขกโน่นของดินแห่ได้นี่มันเป็นดินห่วยดินเหล่าจะเอิ้นงาม
หมายถึงทำเงินซื้อถิ่มไว้นะเฮ็ดหัวอ้อมไว้เป็นหม่องเลี้ยงงัวก็ได้
เออเออเห็ดหัวอ้อมไว้ เออ
ปล่อยงัวอ้อมคิดว่าว่า
<coughs> อันนี้มันมีดอกนี่หกกอนหมอกทำไมอุดมสมบูรณ์
อ้อมหัวไว้ไผก็บ่ได้เข้ามาอีกอันงัวค่ะ
เออ
หาเฮ็ดหาฮอนตอนนี้
เอออ้อมหัวไว้
หาเฮ็ด
ซื้อทิ่มไว้อ้อมหัวไว้คักเลย เพื่อเมื่อนี่ก็ต้มหน่อไม้
หาเฮ็ดเวียกนะเฮ็ดง่าย
กินข้าวแล้วกับข้าวไปหาเฮ็ดเวียกแล้ว
เที่ยงเที่ยงกว่าๆแล้วก็ลงแล้วมันบ่แล้วไว้เด้
เวลามันบ่ได้หลาย <coughs> โอ้ยสองไห้ขนาดไห้เดียวก็ยังบ่ได้ไง
ที่เข้ายา เข้ายาแล้วก็ลงเลย
เออ ก็กินแล้วไว้ก็ลงไว้นะเอาง่ายๆนะต้องรอฮอดบาท
ต้องรอบ่ายโมงบ่ายสอง
เออเอากันนี้ได้หาต่ออีกจักหน่อยหนึ่งเด้เขาก็
เอาไปทางไหนขึ้น
ฮอดบ่ทันเด้บ่เฮาฮอดเด้
ไปขึ้นที่หลังก่อน
เออ เผื่อข่อยก็ยังไปแหวะพักขยับขยงอีก
ลองเอา นั่งสักอะไร รีบตอดด่างเขาแห้งอยู่ดอก
เจ็บเลยเป็นต่อ
นี่เด้
ทำกันกับเต้นนะ
เจ็บจ้ะ
เจ็บเจ็บ
ว่าได้แต่น้อยอะไร
ว่าได้แต่น้อยทำกันกับเต้นใหญ่จากตรง
อืมว่าไปลายเลยด้วยเฮ้ยลายทงเข้ามาเลย เนาะ
จะทำไมอ่อนๆเลย
หาหอยคุณเหรอวะ
อีห่อแต่ก้อนนี้แถวนี้ไปหาไปหัน บ่งแต่ก้อนนั่นน้อย
ตอนนี้ยังไม่พอได้แกง
โอ้โห
ที่อยากแห้งอยู่ได้ไหมสดกินดิ
กระปูมันเน่าบ่อากาศเย็นมันเน่าเลย เอาไปตากแดดไว้ตอนที่มา
เนาะ
มือใหม่ยันบ่ได้ออกมา เลยสิเอาไปเลยผักขะแยงอย่างกับงัวบ่ทันย่องมันลายมันก็งาม
ตำกินก็ตำกล้วย
โอ้ยปีกายเอาไว้หกกำบ่พอจ้ะวะจนใส่หดเงามันเนาะ
เออเอาบ่เฮาก็เลือกเอาก็ใส่ตะปลายมันมันค่ะที่มันเอาลาย
เอาอันนั้นมันเบิดเด้รถเงามันก็ใส่มันเบิดเด้
แซ่บใดเวลาใส่ก็หอม
มันเข้ากันดีเลยตามประกอบกล้วยพี่น้องตำกล้วยตานี
ก็จะนี่ค่ะ
เพราะพื้นแกงขี้เหล็กก็ใส่ย่องใส่แกงหน่อไม้ก็ย่องใส่ กับแกงขี้เหล็กไปใส่ใบเปียกมันบ่ได้แม่นแนวเด้อ
เขาเนาะเป็นเนาะ
คนละที่เรื่องกันเลย
มันแน่
มาโต๊ะแห้งมันเข้ากันเนาะ เอาก็แล้วมันกล้วยกับตัวดิบก็บ่อยากเข้านะ
อืมที่
จะมันเป็นอย่างมันกินมันแตกต่างกันตัวแห้งกับตัวดิบค่ะ
ตำมะขามผัดไข่ตัวแห้งกับเขา
บ่เข้าต้องตัวดิบมะขาม <laughs> อีหยังว่าผักขะแยงกะมันต้องมีอะไรได้พี่น้องผักขะแยงแห้งเหมาะสำหรับแกงขี้เหล็กใส่กินกับตำกล้วย คำอันจะไปเอาตัวดิบใส่กับบ่แซ่บบ่บ่แม่นแนวมันมันคนละกลิ่นกัน
ตำมะกล้วยตำมัน
มาตำมะขามผัดใส่ตัวแห้งกับบ่แม่นแนวได้ต้องใส่ตัวดิบ ผักขะแยงค่ะ
โอ้โห
ก็อยากกินอยู่ได้ตำกล้วย
เนาะ
บ่ได้ตำจักเทื่อตลาดแรงเซโนก็สิบ่อึดขายว่าอะไรบ่ได้ไปตลาดหรอกตลาดแรงเลยแต่เฮิงเลยบ่ได้ไป
ตำมะกล้วยตำนี้ กกอัน
ไปปีละ
ถ้ามันบ่หมามันเป็น
เออก็กระจับว่าหน่วยตื่นหน่วยใหญ่
อันนี้รีบๆเนาะกล้วยทางนี้เนาะ
รีบๆซ้ำนี่ก้อยนี่มันตำบ่ได้ติ
ถ้ามันบ่แซ่บ
มันสิดุนะมันก็บ่แซ่บบ่มีในมันได้บอกตัวหั่นมีแต่เปลือกมันจังไดเนาะ
หยกแซ่บเนาะ
มันบ่ตึงทำกล้วย
ก็ปลูกมันได้ตื่นตรงคน
เออเป็นจังว่า บางคนก็จะปลูกคายใบมันนะตำ
อืม ได้ไปได้ค่ายหมาก
คายใบเป็นกระสอบกระสอบ
ได้งาม
เด้พี่น้องหน่อไม้ ตัวนี้อันน้อยแน่สิแกงแบบนี้เลยเป็นอันเป็นอันนี่
โอ้ นางมูน้อยต้องเอาอีก
โอ้ทำนี่ก็คำเขาไปเห็ดทงกะแกงช่องเถื่อแล้วเนี่ยกระตาตัวนี้นะ
อืม
เดี๋ยวหาทงนางอยู่ป้าพี่น้องมาเนี่ย
โอ้
ไปหาตื่มอีกจักน้อยหนึ่งก็สิออกเมื่อละ
เออ ฮักฮักไปนั่ง
เออ ข่อยเป็นคนหมั่งหาพี่น้องว่าแต่ว่า มีโอกาสมีเวลาหรือว่ามีหมู่ไปหาแบบนี้ เฮ็ดไปแบบบ่ได้หาหยังกะบ่คักอีเด้นี่ ฮะ จมมาใส่เสื้อคันคายเบิดเลย
อ่ะใช่ว่าเลย
มันบ่มีมืออุ้มมาเลยมันได้พี่น้อง
ให้อยู่ไปอ่อนเนาะ
ช่องกอสามกอนะหั่นน่ะ
เขาบริหาร
พอดีสิมาปอกไปหาเบิ่งกอแถวหน้าก่อน
หาไว้ เน่าคักเลย
แล้วก็สิมากองปอกอันนี้แล้วก็สิเมื่อเลยแล้วบัดนี้พี่น้อง
ออกหอมเมื่อว่าเลย
หาเบิ่งมันทั่วแถวนั้น
ก็จะรีบตอดตอดจากว่าเนี่ย
เจ็บเท่าใดมันจะเล่นตอน
รีบ เข็ดเหือเข็ดไทย
คันคายพี่น้องมือมีคายนะไม่ในทงมือเด้แต่จับเสือเสร็จเหือมันก็เลยคันคาย ปอกหน่อไม้ช่วยกันค่ะพี่น้องปอกแล้วก็สิออก มันคายติดอันนี้เลยข่อยก็จับเสื้อผ้าแบบมาเสร็จเหือตัวเองโอ้เลยคายหน้าคายตาไปหมดเลย ตอนนี้ก็ออก ตอนนี้ก็สิออกจากป่าหน่อไม้เลยพี่น้อง ตัวนี้เขาสิแกงอันน้อยๆตัวนี้สิหาไปลวกใส่ตู้เย็นเป็นธงไว้มือใดบ่ได้ออกมาบ่มีแนวกินก็กิน หลายๆเติมออกแล้วบัดนี้พี่น้องหาเอาอันนั้นก่อน เอาผักขะหยอกขะแยงก่อน เบิ่งเด้อพี่น้องผักขะแยงไว้ข่อยสะอ่อน มันดอกไว้เลยนะ นี่เอาแบบนี้เขาตัดอันส่วนที่เอาประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ตัดที่ส่วนมันติดขี้ดินออก เลือกหญ้าเลือกหยังออกดีๆล้างดีๆแล้วก็มัดเป็นมัดกำกำ ห้อยไว้อยู่ห่มบ่ต้องตากแดด มันจังใบมันจังยังเขียวอยู่เนาะ ถ้าบนไดหญ้าหกมันก็ขึ้นตามหญ้ามันก็สิยาวเหมือนหาเลือกเอาอันยาวๆพี่น้อง เขาก็มัดเป็นกำแขวนไว้พอมันแห้งก็ เก็บใส่ถุงไว้ โอ้หลายหลายค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาหลาย ดอกแหล่ๆนะแม่นแหละ คือซำค่อยเก็บซำนี่นะ เลือกเหยื่อเลือกเพื่องเลือกอันหญ้าออกนะ แล้วก็ตัดออกประมาณครึ่งซำนี่เนาะเอาแต่ส่วนทางปลายทางนี้ เงามันก็ทิ่มก็สิได้ดอก ได้บ่สามสี่กรัมพี่น้องปีที่แล้วเขาเอาไปหกกรัมบ่พอกิน ปีนี้ก็ พอเดียวสิบ่ได้ว่างมาเนาะ พอมิวกี้ก็ เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็สิมาหับไปอยู่น้ำเพิ่นหั้นนะ ก็เลยคือสิบ่ได้ออกมาง่าย ก็เลยสิเก็บไปเลยมื้อนี้แหละนี่ โอเคพี่น้องขอตัวเก็บผักขะแยงก่อนก็มันสิเลือกเอาทีละอันก็บ่ได้มันก็ต้องดึงไปเทิงหญ้าเทิงอิหยังเนาะไปเลือกเอาอยู่เทียงพี่น้องดึงไปแบบนี้เลยนี่ งามค่ะบ่ลืดผักขะแยง
อืมเกือบขวด
มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องนี่เด้ผักขะแยง เลือกแล้วก็ได้บ่หลายดอกได้น้อยหนึงอันนี้ยังบ่ทันเลือกยังบ่ทันว่างว่างๆสิเลือกไว้เนาะพี่น้องผักขะแยงอย่าเหยียบอย่าเหยียบโอ้ยคักแท้ผักขะแยงอย่าเหยียบอย่าเหยียบ ผักขะแยง เบิ่งนะถามเข้าใจแล้วเบิ่งเมื่อยตอบแล้วได้ดิ ผักขะแยง ดมเบิ่งอ้าวนี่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 ดมเบิ่งดูนี่
หอมบ่
เจ้ากี้ผู้บ่ได้ดมป่า จะเที่ยงค่ะโอเคแล้วพี่น้องบ่พอคลิปหน้า กินข้าวกินน้ำแล้วมาเคลียร์ผักขะแยงลงไปเฮ็ดเวียกได้พาวแล้วไปละสบายดีพี่น้องสบายดีจ้าป้าลุงไม่กุ้ยไผใช้ อืม อืม คือซื่อๆบ่เฮ้ย คือซื่อๆบ่ เที่ยวจะขึ้นแต่บันได